โอเคครับผมก็
準備はできましたか？
เล่นตัวละครที่มีชื่อว่าเลนอกคนที่
では、
request ก่อด้วย
頑張って生き残ってください。
แล้วก็เล่นรู้ตามที่คน
本当に私でいいの？自信ないんだけど。
request ขอ <coughs> น่าจะไม่งงเนาะโอเคครับ ก็ เดี๋ยวผมจะไปตามที่เขาบอกแล้วกันนะ สถานีดับเพลิงไม่ก็ประหาคารนะฮะ รูทนี้ก็ อาจจะเป็นรูทเดียวที่ใช้ได้อยู่นะ แต่ว่าแบตเตอรี่โคตรเยอะ <coughs> จากที่ผมดูนะ คือแบตเตอรี่เยอะมากนะครับ <coughs> แบตเตอรี่ติดเก็บตั้ง4อันเลย ที่จริงเดี๋ยวนะ แล้วก็ โรงแรมครับ <laughs> ทำไมถึงเลือกโรงแรมก็ เดี๋ยว ผมทำอาหารแล้ว ที่จริงเราจะไปทำอาหารต่อแหละ แล้วก็เราจะไปหานี่ด้วยครับ ไอ้ใบมีดโกน สำหรับผมคิดว่าเราควรหาใบมีดโกนเนาะ ถ้าไม่หาใบมีดโกนก่อนก็จะเจ๊ง <coughs> อันนี้คือความคิดผมนะ เนี่ย แล้วก็สารกลางครับ ก็หานั่นฮะ <coughs> ผ้าต้องการ3เลยนั่นน่ะถือว่าแรงอยู่นะ ไม่ใช่ไม่แรง รูทนี้ก็สามารถเล่นรูทรองเท้าเลยนะครับ รองเท้าเศษแก้ว เพราะว่า เราไปเอาเศษแก้วได้ เราจะได้แบบไม่ต้องหาเศษผ้าด้วยอีก2ผืน นี่คือความคิดผมนะ อันนี้คือแบบว่าเราจะเล่นแบบว่ารู้ตามที่เขาบอกแบบเจ็ดเป๊ะๆก็ได้ <coughs> อาจจะแบบมีข้อดีข้อเสีย ข้อดีคือในการ เจอของอะไรพวกนี้ได้ อะ คุณสามารถแบบคาบอาวุธ คุณสามารถคาบรองเท้าได้เลย เว็บ2ก็คาบไปแล้ว อย่างที่2คือ อาจจะอันตรายสักนิดนึง จึงการที่แบบ เจอเปล่า โอเค แล้วก็โรงงานนะ ไม่ก็อุโมงค์2ที่ หาลวดสักอันนึงมาครับ มีอาวุธแล้วก็แขน <coughs> แล้วก็เสร็จลูกแก้วก็นี่ โอเคครับ ได้แล้วครับ ถ้าไม่เจอก็เดี๋ยวเราทำเป็นกล้องสโคปแหละ ลูกแก้วหายาก มั้ง <coughs> ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันลูกแก้วหายากหรือหาง่ายก็ไม่รู้
最初の禁止区域が選定されました。
อันนี้มีอันเดียวนะมันไม่เหมือนแต่ก่อน ทำไมผมถึงยังไม่ตกปลาเพราะว่า เรายังไม่พร้อมครับ ถ้าเราตกปลาอ่ะแล้วถ้ามันเป็นปลาที่แบบเราไม่ต้องการเนี่ย เราก็ไม่โอเค
なめんなよ。
สำหรับผมคิดอย่างนี้นะ เจอเปล่าวะ ไม่เจอก็นี่ปล่อยแล้วนะ เสกแก้วลูกแก้วไม่เจอเลย รู้ที่มันเล่นยากก็จะเป็นอย่างนี้นะ เป็นไงให้แบบเห็นกระจ่างชัดแล้วใช่ไหมฮะ ต้องการหินยังไม่มีสองอันเลยนะ ในการทำหัวเหรอ <laughs> ทำหัวแล้วก็ทำอันนี้ฮะ ไม่ต้องอ่ะ เอาแค่เดียวก็พอ เนี่ยก็ดี แต่ถ้าเล่นได้ก็คือจะเป็นเซตที่ดีแหละ ผมว่า มันก็ดีนะครับสำหรับผมคิดอย่างนั้นนะ
2回目の禁止区域が選定されました。
また釣られてきたんだ。
誰かが死亡しました。
เจอหมีไหมโอเค เพราะเราเอากระเทียมมาเราจะเนี่ย มันก็ได้แล้วครับแต่ว่า ที่จริงหมีต้องเกิดตรงนี้เดี๋ยวเนาะ มันเสือกไม่เกิด อีเตอร์ก็ไม่เจอ ไม่เป็นไรครับ ตื่นเต้นจังเลย
ファーストキル。
ตีฟรีสนุก
なめんなよ。
นะเห็นปะตีฟรีสนุก <coughs> เออเหอะเอาวะยอมยอมยอม เออ timing timing คือ timing น่ะดูดิ <laughs> เบื่อกับการ timing อย่างนี้มา
現在の生存率は50%です。最終生存者3人です。
また釣られてきたんだ。
อ๋อมีแต่ว่าไม่ได้เก็บ เวรกรรมเลยผม
また。なめんなよ。
3回目の禁止区域が選定されました。
เราต้องหาเจ๊เขียวถ้าเจอก็ดีถ้าไม่เจอไม่เป็นไรต้องคิดอะไรมาแล้วก็ตกปลา
ま
Lenox ตอนเนี้ยคือมันเป็นรู้สึกแบบว่ามันรวมของ
なめんなよ。
最終生存者2人です。
な。
มันรวมทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ดีนะผมว่ามันไม่ถือว่าดีมากเลยนะมัน drop หมดเลยอ่ะมันไม่ใช่ drop แค่ปลานะครับผมก็ไม่เข้าใจว่าเกมเขากำลังจะทำอะไร <laughs>
トリプルキール。
ไม่รู้ดิผมก็ไม่นึกว่าเขาจะกำลังจะทำอะไรแหละเกมพวกนี้ เล่นมาได้ไหมเล่นได้แต่แค่เสื้อไม่ค่อย work เท่าไหร่ผมว่านั่นแหละเนาะเข้าใจว่าคุณสามารถทำแขนได้คุณสามารถทำขาได้เลยและเครื่องประดับก็เนาะแต่ขานี่อาจจะแนะนำเรื่องขาคีมากกว่าเพราะว่าถ้าแนะนำผมก็ธนาคารสถานีดับเพลิงแล้วก็โรงแรมเลยดีกว่าแล้วค่อยไปศาลากลางเสร็จแล้วก็โรงงานคุณก็ได้รองเท้าที่ดีกว่าเดิมรองเท้าคี30แต่ถ้าคุณไปก็แค่ไปเก็บแค่ใบมีดโกนก็ได้นะครับผมคิดว่าโอเคส่วน Lenox น่าเล่นไหม 50-50 1คือมันดีในการตกของ2คือมันไม่ค่อยโอเคเพราะของที่มันตกมาได้มันคือ drop สุ่ม random บางทีคุณอาจจะตกได้หิวกระบับบางทีคุณอาจจะตกได้มิทิวแต่อาจจะไม่ค่อยได้พวกปลามันไม่ใช่ตัวตกปลาแล้วอ่ะมันเป็นตัวตกของ <laughs> ตกของแบบ random โอเคครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ